ย้ายครัวมา ใต้ต้นไม้ อันนี้พ่อทำเองน่ารักไหม น่ารักเนาะ เดี๋ยวเราจะชวนเพื่อนๆมากินชาบูที่บ้าน นี่จ้า น่ากินไหม ความลืมของแม่จ๋านะจ๊ะ ไม่มีข้าวเหนียวด้วย เสร็จแล้วจ้า แป้งผักของพวกเรานะคะ พ่อเพิ่งทำเสร็จเมื่อเช้านี้เอง เดี๋ยวเราจะเพาะเมล็ดแล้วก็ปลูกเต็มรอบบ้านไปหมดเลย ตอนนี้เอา ผักที่เราซื้อมาก่อนเนาะ เอามาวางไว้ก่อน แต่เดี๋ยวเราจะปลูกพวกกวางตุ้งหรือผักที่กินกับชาบูนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะชวนเพื่อนๆมากินชาบูที่บ้านด้วย ปลูกรอบบ้านเลย ชาบูในสวนบ้านเราเนาะ เนี่ยค่ะ ผักเราก็ปลูกที่เรากินกันทั้งนั้นเนาะ อย่างเนี้ยผักขะแยง ผักแพรว อันนี้ก็ใบบัวบก ส่วนผักใบนะคะ มันร้อนนะเนาะ เรากำลังเพาะอยู่มันยังไม่ขึ้นเลย ก็ประมาณเดือน2เดือนนะคะ เดี๋ยวมากินชาบูที่บ้านพวกเรากันค่ะ อันนี้พ่อทำเองน่ารักไหม น่ารักเนาะ เนี่ยเดี๋ยวจะทำรอบบ้านเลย เดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะ แกงที่เราจะทำกันวันนี้นะคะ คือแกงไก่บ้านใบมะขามอ่อน นี่เราได้ใบมะขามอ่อนมา ก็ซื้อจากตลาดไทยนี่แหละ ไม่ได้ไปเก็บที่ไหนหรอกเนาะ อันนี้ก็เตรียมแม่จ๋าเตรียมเครื่องต้มยำไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะแกงอ่อมด้วย แกงอ่อมเครื่องในไก่ เดี๋ยวเราแกงอ่อมเครื่องในไก่แล้วกันนะ เพราะว่ามะขาม แกงไก่มันช้า เพราะไม่มีข้าวเหนียวด้วย หัดกินข้าวเหนียว ปกติไม่ค่อยกินหรอกเนี่ยร้อนๆ ก็ต้องมีแตงโม เขาเลือกให้หวานดีแหละ อากาศร้อนนะคะ เราก็เลยย้ายครัวมา ใต้ต้นไม้ต้นขนุน ในบ้านมันร้อนมากเลยไม่ไหว แล้วก็เนี่ยมีลมดี ทำประมาณ 4-5 โมงเย็นโอ้ดีเลยแหละ ใช้พัดลมช่วยนิดหน่อย อันนี้นะคะมีตะไคร้หอมแดงแล้วก็พริกแห้ง ก็บดหยาบๆเนาะไม่ต้องละเอียดมาก โอ้ ใส่เครื่องในลงไปก่อนนะจ๊ะ ตามด้วยพริกแกง เกลือนะจ๊ะ น้ำปลาร้าจ้า อันนี้ผงนัวนะคะ ใส่เยอะแซ่บหลาย คนเบาๆมือเนาะ เดี๋ยวมันแตก อันนี้เราดูมาจากช่องกระถินน้อยเนาะ
ใช่ เคยลองทำแล้ว
อร่อยก็เลยลองทำอีกทีหนึ่งเนาะ เคยทำลง IG ตอนนั้น ยังไม่เคยถ่าย YouTube วันนี้ก็เลยมาถ่าย YouTube ให้เพื่อนๆดู ว่าเราลองแล้วมันอร่อย
ขวดรองน้ำมาใส่
อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราคั่วให้แห้งก่อน เดี๋ยวก็ใส่น้ำลงไปค่ะ เสียงลมเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่า
แมงวัน
มันต้องมีพัดลมเป่าหน่อย อยากได้ภาพสวยเนาะ
ว้ายลมเย็นดี
ไม่
ตับมันสุกยากหรือสุกง่ายแม่
สุกง่าย
กลิ่นน่ะกลิ่นมันสุกยากป่ะ
กลิ่นมันสุกยากเหรอ
เดี๋ยวใส่ผักลงไปก็จะหอมมาก เนี่ยพอตับเริ่มสุกแล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ ก็พอขลุกขลิกเนาะ ที่เราดูกันมา ใช่ไหม
ใช่ไม่เยอะ
ไม่เยอะ แล้วเดี๋ยวเดือดสักพักหนึ่งก็ค่อยใส่ผักลงไป
เสร็จแล้วทานได้แล้ว
ก็เสร็จแล้วกินได้เลย แล้วเดี๋ยวแม่จะมาแกงไก่ต่อ มื้อเย็นของเราเนาะ ระหว่างรอนะจ๊ะ อากาศมันร้อนมากเลย นี่เราได้แตงโมมา แดงแป๊ด ลูกละ50 บาท
คุณโชคดีแต่ว่าที่ตัดสินใจทำครัวตรงนี้ เพราะว่าในบ้านร้อนมาก
ใช่ เพราะว่าหลังบ้านมันจะเย็น
ต้องทำเมื่อวานแล้วก็เมื่อเช้าก่อนหน่อยนึง
ใต้ต้นไม้ เริ่มเดือดแล้ว กดให้มันจมๆหน่อย
ต้นนี้
ขนุนเนาะประมาณ 2-3 เดือน ถึงได้กิน ลูกยังเล็กๆอยู่เลย
ตั้งเตาวางเหม็นๆมาทางนี้หน่อยแล้วต้นนั้นตาย
เดี๋ยวก่อน แค่อันเดียว
มันเหม็น
แม่บอกว่าให้เตาวางหมิ่นๆหน่อย เดี๋ยวมะยงชิดตาย มะยงชิดนี่ลูกใหญ่แล้วก็หวานมากเลยนะ เก็บกินไปหมดแล้วตั้งแต่เดือนที่แล้ว มีอยู่แค่ต้นเดียว ต่อไปนะเขาบอกว่าให้ขยำใบมะกรูดใส่ลงไป ที่เราดูมาเนาะ อันนี้ขยงหอมมาก แล้วก็อีตู่
จริงๆเขา
ก็กดผักให้มันจมๆ สีมันจะได้สวย นี่ทำตามแบบเขาทุกอย่างเลยนะ มันอร่อย ต้นหอมจ้า อันนี้คือลืมนะคะ มันต้องใส่ตอนที่คั่วเครื่องใน ใส่ตอนนี้แหละ ลืมนี่นะเนาะ แล้วก็คนกันให้ผักมันจมๆ แค่นี้แหละ ก็กินได้แล้ว น่ากินไหม
แค่นี้ก็สุกแล้วลูก
ต้องให้ต้นหอมสุกก่อน
นี่จ้า น่ากินไหม บ้านเราก็ไม่ค่อยกินข้าวเหนียวเนาะ เนี่ยเดี๋ยวไปกินข้าวเจ้า จริงๆเขากินข้าวเหนียวก็อร่อย แต่ว่าเราอะไม่ค่อยกิน เสร็จแล้วนะคะ อ่อมเนาะ เขาเรียกอ่อมใช่ไหม อ่อมเครื่องในไก่ แล้วเมื่อเช้าเราก็ไปเก็บอันนี้มา ในหมู่บ้านนะคะ เขาปลูกไว้ตรงสวนดอกแคนา
ดอกแคนา
เอาไปต้ม
ใช่
แล้วแม่ก็ตำน้ำพริก <laughs> น้ำพริกปลาทู กินคู่กัน เดี๋ยวรอแกงไก่ก่อน
ไปหุงข้าว ข้าวยังไม่ได้หุงแป๊บนึงนะ
<laughs> เรื่องของข้าว
ไก่เปื่อยพอดีอะเนาะ
เราจะกะกินไม่เกิน4 โมง กะเกินไม่กิน4 โมงเย็น เพราะว่าลดความอวบหน่อยนึง จ๋าแกงไก่บ้านของแม่จ๋าเขาจะคั่วพวกสมุนไพร หอมกระเทียมแล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดก่อน เขาคั่วให้หอมก่อนแล้วเดี๋ยวเขาไปต้ม แล้วก็ใส่อะไรลงไป
ใบมะกรูด
พริกแห้งกับใบมะกรูดเหรอ ลงไปคั่วเนาะ
อันนี้มัน ไหม้เร็วก็เลยต้องใส่ทีหลัง ยายปลูกไว้เองเนี่ย
ยายปลูกไว้หลังบ้าน
สมุนไพรส่วนมากเป็นของปลูกไว้ข้างบ้านพวกตะไคร้ข่าใบมะกรูด ขาดหอมกระเทียมต้องซื้อเขา
จริงๆบ้านเราอยู่ไกลจากตลาดอะเนาะ อยู่ไกลมาก ปลูกไว้กินเองนี่ก็ดีเวลาจะกินอะไรแล้วก็วิ่งไปหยิบไปเด็ด หอมแล้วเกือบไหม้แล้วว่าพอยัง
พอแล้วลูกเอา
ก็เดี๋ยวตั้งน้ำใช่ไหม แม่บอกว่าถ่านที่ซื้อจากท่างอยมันดีใช่ไหม
เขาใช้ไม้สดเผามันจะแกร่งแล้วมันก็จะทน ถ้าเอาไม้ตายเผา มันยุบเร็วไม่ค่อยแรงใส่แล้วไม่ค่อยแรง ยุบก็เร็ว ทำอาหาร ยังไม่
ขึ้นมาลมข้างบ้านดีมาก
ทันสุกเลยต้องเติมถ่านอีกแล้ว
ต่อไปคั่วไก่ก่อนเหรอ
ต่อไปคั่วไก่
คั่วเพื่อลดกลิ่นคาวใช่ไหม คั่วให้มันแบบพอแห้งๆเดี๋ยวไปต้ม
ให้น้ำข้าวมันแห้ง
อันนี้เป็นไก่บ้านนะคะเราซื้อมาจากตลาดไทย
ใส่เกลือดับคาวหน่อย
จริงๆไก่บ้านมันเหนียวพ่อกับแม่เคี้ยวไหวเหรอ แต่ก็ชอบใช่ไหม
ต้มเปื่อยๆมันก็เคี้ยวได้ลูก พ่อจ๋าแม่จ๋ากลับมาอีกแล้วนะพ่อจ๋าแม่จ๋าหยุดไปเป็นปีแล้วเพิ่งมาเริ่มต้นใหม่แล้วช่ว
มัวแต่ออกเที่ยวเนี่ย
ยดูพ่อจ๋าแม่จ๋าด้วยนะเป็นกำลังใจให้พ่อจ๋าแม่จ๋าด้วย
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ให้พ่อจ๋าแม่จ๋าด้วยเป็นกำลังใจพ่อจ๋าแม่จ๋าด้วยนะ และขอบพระคุณทุกคนที่ดูพ่อจ๋าแม่จ๋า
นี่นะจ๊ะสมุนไพรพวกนั้นที่เราเอาไปคั่วไว้ ก็เอามาใส่เดี๋ยวรอน้ำเดือด
เดือดแล้วยายก็จะเอาไก่ใส่
เดี๋ยวรอเดือดเนาะ แม่ระวังนะ เพราะว่าหม้อมันเหมือนตั้งไม่ balance เลยเดี๋ยวจะตักหอมพวกหอมกับพริกแห้งเนาะหอมกระเทียมพริกแห้งเอาไป ตำแต่เดี๋ยวเราก็จะใช้เครื่อง
ทำไมต้องแยกไปตำเนี่ย
ไม่ต้องแยกไปตำด้วย ให้กลิ่นมันออกเหรอ
ให้กินให้มันเข้มข้นขึ้นลูก
ให้มันนัวๆเหรอ
ให้มันนัวๆ
อ้าวแล้วเราไม่ตำแล้วใส่ไปเลยตำแต่แรก
เมื่อกี้เราคั่วไง
คั่วเสร็จแล้วก็ตำแล้วใส่ไปเลยไม่ได้เหรอ
ลืม
พ่อจ๋าแม่จ๋าลืมขอโทษ
<laughs> พ่อจ๋าแม่จ๋าลืม
ก็เลยงงอะ
จริงๆต้องเอามาตำก่อนนะคะแล้วก็ค่อยใส่ลงไป
ก็จะเอาแล้วถ้าถ่ายเสร็จเอาฝาหม้อเขียวตรงนี้ให้หน่อยนะ
ความลืมของแม่จ๋านะจ๊ะ
บอกว่าอันที่จริงอะบอกว่าอันที่จริงใส่มะขามเปียกทีนี้มันมีมะขามยอดมะขามอ่อนแล้วก็ไม่ต้องใส่ แล้วก็น้ำปลาร้าเหยาะหน่อยนึง
มะเขือเทศนะ
น้ำปลาร้าเหยาะหน่อยนึง
มะเขือเทศแล้วแม่บอกว่าให้ใส่น้ำปลาร้าเหยาะไปหน่อยนึงก็เอาประมาณ1ช้อนเนาะ
นิดเดียวพอนะ
แค่นี้พอ นี่จ้าที่เด็ด ใบมะขามอ่อน
พอแล้วพอแล้ว ถ้าไม่เปรี้ยวก็ใส่ใหม่
แม่บอกว่าพอแล้ว กดไปเกลือไปหน่อยนะไม่หน่อยอ่ะครึ่งช้อนเลย
น้ำงวดไปแล้ว
น้ำงวดแล้ว
ใส่ใบมะขามเยอะมากแต่ไม่ค่อยเปรี้ยวเนาะ
เดี๋ยวลองชิมดู เสร็จแล้วจ้า ต้มนานมากเลยเนาะประมาณชั่วโมงกว่า
ให้มันเปื่อยเนาะพ่อแม่เราเคี้ยวหนักแล้วอุ้ย
ๆพอความ
หม้อคว่ำ ต้องไปถอยเตาใหม่นะจ๊ะถ้าจะเอาดีดันนี้
งวด
<laughs> นี่มันเตาหมูกระทะ
ซื้อมาถ่ายหมูกระทะให้ลูกค้า
นี่
น่าจะแซ่บอยู่นะ แม่เขาคั่วสมุนไพรทุกอย่างหอมหมดแล้วแหละแล้วก็
อุ้ย
เอาไปต้ม
เขาเคยทำแบบนี้แต่ขาหมูไงแล้วมันอร่อย
ไม่รู้ ใช่
เราไม่รู้เขาเหมือนกัน เอาที่
แต่ก็น่าจะอร่อยแหละ
ใช่เอาที่เขาชอบทำอ่ะเขาจะได้กิน
เขาจะได้กิน เรียบร้อยจ้าเดี๋ยวเราไปกินมื้อเย็นกันวันนี้ก็จบคลิปเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ